สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะครับ Hunting Outdoor Shop นะ บอก line ID ก่อนนะ 0860809669 นะครับ หลายคนนี่ <laughs> โทรผิดนะครับ Hunting Outdoor Shop ด้วยนะครับ เพจผมนะฮะ Hunting Outdoor Shop นะครับ นะ เจ็บตายทุกรายการนะครับ วันก่อนมีโทรผิด นะไม่รู้ไปซื้อจากที่ไหนมา โทรมาด่าผมใหญ่เลย นะครับ เป็นรุ่นที่เราไม่ได้ขายด้วยนะครับ ของเราเจ็บตายทุกรายการนะ วันนี้นะ ตัวนี้นะครับ Cobra System ก็เป็นหน้าไม้นะครับ ตัวนี้จาก EK Archery Research นะครับ เนเธอร์แลนด์นะครับ ตัวนี้เป็น Adder นะครับ Adder คืออะไรนะครับ Adder ก็คือ มี magazine นะครับ เป็นหน้าไม้ที่มี magazine นะครับ ขึ้นสายแบบกึ่งอัตโนมัติด้วยง้างล่างนะครับ ตัวนี้ความเร็วนะครับ 270 ฟุตต่อวินาทีนะครับ แรงดึง 130 ปอนด์นะ ก็มีลูกมาให้ 5 ลูกนะครับ แล้วก็มี red dot มาให้นะครับ มีแว่นนะครับพานท้ายแบบยืดหดได้นะครับ แล้วก็ มี สาย มีแว็กนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า มีอะไรบ้างนะ อย่าลืมนะครับ หน้าไม้นะครับ ร้านเรานะครับกรณีราคาสูงเนี่ยนะ ถ้าท่านต้องการเอาไปเป็นของขวัญของฝากไม่อยากให้แกะนะครับ ต้องแจ้งนะครับ ต้องแจ้งนะ เพราะว่า หลักของผมเนี่ยคือผมจะต้อง ทดลอง test ก่อนที่จะส่งมอบทุกตัวนะ มาเปิดนะครับ RX Adder นะมาดูซิ ก็มี manual นะครับ Safety ส่วนประกอบต่างๆ คู่มือนี้ต้องอ่านนะครับ ต้องอ่านไม่เข้าใจ ดูรูป ก็ยังดีนะครับ ดูรูปก็ยังดีนะ ว่าจะประกอบอะไรยังไงนะครับ เปิดมานะ ตัวนี้นะ ก็คล้ายๆกับ ตัวปกติธรรมดานะครับ วิธีขึ้นสายของเขาก็คือ ดึงตัวนี้ถอยหลังนะครับละง้างอย่างนี้นะ ไกเข้ามาด้วยเลยนะครับ ง้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาอย่างนี้นะ นี่คือการขึ้นสายนะครับ แล้วก็ ล็อกอย่างนี้นะ ถึงจะยิงได้นะครับ ถึงจะยิงได้นะ นี่ก็ขึ้นไกนะครับ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ ในนี้อะไร มาดูซินะครับ พานท้ายแน่นอนนะครับ โอ้โห buttstock ตัวนี้โคตรสวยเลยนะครับ มีรองแก้มด้วยนะครับ ซ้ายขวา นะยืดหดได้นะ เป็น AR ด้วยนะครับของ AR ด้วยนะ ตัวนี้ปรับ ความตึงสปริงได้นะครับ ค่อยๆปรับแล้วกัน สวยสวยสวยยิ่งดูยิ่งชอบ เก็บไว้ก่อน นี่ไม่มีอะไรนะ ยกออกอ้าวยกผิด มาดูด้านล่างนะครับ มีอะไรบ้างนะ มีสายนะครับ สายตัวช่วยขึ้นสายนะแล้วก็ ตัวสวมหัวนะครับที่สวมหัวสายนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับวางไว้ก่อน อันนี้ สายสะพายนะครับสายสะพายนะครับ ให้มาด้วยนะครับ นี่แว็กนะให้มาด้วยนะครับอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงมัน แว่นตานะครับ อันนี้ red dot นะครับ red dot เป็นอลูมิเนียมซะด้วยนะ ปรับขึ้นลงได้ นะ ใส่แบตเตอรี่มาหรือยัง โลไฮนะครับ ตัวนี้ใส่แบตตรงไหนก็ไม่รู้นะ ขอดูก่อน น่าจะเป็น ที่ฐานมันนะครับ เดี๋ยวดูคู่มือมีไหมมีคู่มือไหม นี่แบตอยู่นี่แบตยังไม่ได้ใส่นะครับแบตยังไม่ได้ใส่ ก็ น่าจะเป็นตรงนี้แหละนี่ไงถอดออกมานะครับ ใส่ไปให้ก่อนเลย โอเค เห็นไหม เห็นไหมโอเคนะ แจ่ม บอกเลยว่าแจ่ม ไม่กองแก๊งนะครับ ตัวเนี้ย ของแถมเนี่ยนะครับไม่ได้กองแก๊งนะ ดูแล้ว แข็งโป๊กเลย นะครับอ่าน OEM อย่างดีเลยแหละ วางไว้ก่อน เอา เซอร์ไพรส์นะครับ สายอันนี้ spare นะครับมีอีกเส้นหนึ่งอยู่ในนี้ spare ให้ไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งเส้นนะแล้วก็มีลูกอีก5ลูกข้างในนี้ ปะโถ นี่ผมก็เพิ่งแกะนะครับ อันนี้ grip หน้านะครับ grip หน้านะ บวกกับ buttstock แบบเรียบนะ มันจะให้อะไรมากันขนาดนั้น ราคาแค่ 20,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับ ยุโรปด้วยนะ ค่อยๆแกะนะครับไม่รีบ ใครรีบก็ เลื่อนคลิปไปข้างหน้าเลยนะครับคลิปเรา ยาวๆนะแบบลองเทคนะครับยาวๆอันนี้ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ว่าเป็นแมกกาซีนนะครับ ต่อมา สลิงนะครับ แล้วก็ลูก5ลูก เอาไว้ก่อนลูก5ลูก มาดูซิประกอบยังไงนะครับเดี๋ยวประกอบให้ดูเฉพาะส่วนหลักๆนะ อันนี้มันประกอบง่ายนะครับบางท่านบอกโอ้จะประกอบยังไงวะ นะประกอบมันโคตรง่ายเลยนะครับ ตูดเนี่ยมันมีสลักอยู่นะครับตระกูล Cobra เนี่ยนะ Cobra System เนี่ยง่ายมากนะครับเอาอะไรก็ได้กดตูดเนี่ยสลักออกไปเงี้ยปึ๊บมันเหมือนสลัก AR เลยครับกดไปมันจะไม่หลุดไปด้านนอกนะมันจะติดอยู่ท่อนเดียว นะ มีสายเข้านะครับวางไปก่อน ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตบเข้าไปเลย แล้วก็กดนี่เข้าไปแค่นี้เอง ได้แล้ว ได้แล้วนะครับนี่ประกอบท้ายเสร็จแล้วนะครับ ประกอบท้ายเสร็จแล้ว เห็นไหม เอ้า อันนี้ น่าจะอยู่ท่านี้นะ เดี๋ยวค่อยหาไม่รู้ประกอบท่าไหน น่าจะขันน็อตนะ ด้านหัวก็เหมือนกันนะครับ ดันเข้าไปนะครับ ดันเนี่ยจากขวามาซ้ายนะครับมันจะหลบเข้าไป ผมดูก่อนวิธีประกอบนะ ปืด แล้วก็เอาลิ้มมา ลิ้มมันจะเขียนไว้เรียบร้อยนะครับ130 ปอนด์ วางลงไปเลยครับ ตบลงไปให้เสมอ แล้วก็กดด้านนี้นะ ปึ๊บ นี่คือพร้อมยิงแล้วนะครับ ถ้าท่าน จะยิงโดยการ ใส่ลูกยาวนะครับให้มันพ้นหน้าออกมาเนี่ยอย่างนี้คือยิงได้แล้วนะครับท่านจะติดเลเซอร์อะไรก็ได้นะครับยิงแบบนี้ ได้แล้วนะครับแต่ว่า ต้องระวังหน่อยลูกมันจะหล่นเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับ มาระบบ adder นะครับ ระบบ adder ทำยังไง ดูซิ ใส่อย่างนี้นะครับไปเกี่ยวด้านหน้ามานะครับ อันนี้ยกขึ้นก่อน อันนี้เราต้องยกขึ้นอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเกะกะเดี๋ยวผมหาอะไรมาสอดไว้ก่อน คาไว้อย่างนี้ก่อน สเต็ปปึ๊บปึ๊บวางให้ตรงนะครับเป็นแนว ตัวนี้มันมีเส้นนี้อยู่ ตัวนี้ เราก็มีกลมๆอยู่ มี safety นะครับข้างล่าง safety ดูสิ ดูดีๆนะครับดูดีๆไม่ต้องรีบนะครับ มีรูน็อตอยู่ น็อตต้องอยู่แถวนี้แหละนี่ไงน็อต ก็ ปึ๊บ อันนี้เป็นบาร์นะครับเอาไว้เกี่ยวกับ ตรงนี้เนี่ยบาร์เนี่ย วางนี้นะครับวางตรงนะ ค่อยใส่กลับมาอย่างนี้นะ บ่าตรงนี้นะครับ ด้านข้างนี่นะ มันจะมาล็อกกับตรงนี้มันมีปีกเหล็กอยู่นะครับล็อกสองข้างนะนี่ตรงแล้ว แค่นี้เองง่ายโคตร น็อตตัวนี้นะครับอยู่ในถุงนี้นะเป็นน็อตล็อก ขันเข้าไป โอ้โหทำมาโคตรง่ายเลย ล็อกไว้ จบครับ ประกอบเรียบร้อย แค่นี้เอง อันนี้ก็ยกออกนะครับอันนี้คือตัวใส่ลูกนะเราใส่ลูกเรากดอย่างนี้นะเดี๋ยวผมใส่ลูกให้ท่านดู ลูกต้องเรียงอย่างนี้นะครับใส่อย่างนี้ ใส่ตรงๆนะอย่าใส่เอียงอย่างนี้นะต้องใส่ปีกลงอย่างนี้นะ นี่ ปล่อยกดลงไป แค่นี้เองนะครับมันจะตรง เวลาท่านยิงท่านก็แค่ขึ้นสาย ดึงตูดเนี่ยอ้าไปอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นเองนะผมไม่ขึ้นนะ ครับขึ้นแล้วเดี๋ยวขี้เกียจยิงนะครับพื้นที่มันแคบ เส้นที่ให้ไปเนี่ยสองอันเนี่ยนะครับตัวสีส้มเนี่ย คือเป็นสายอันนี้นะครับตัวที่ไม่มีสีเนี่ยคือเป็นตัวช่วยขึ้นสายเอาไปแล้วใช้ไม่เป็นใช้ไม่ได้โทรมานะเดี๋ยวจะสอน ขี้เกียจอธิบายตรงนี้มันจะยืดจะยาวนะครับ ข้าวพ่อค้าก็ยังไม่ได้กินวันนี้ กว่าจะ ถ่ายเสร็จกว่าจะ โน่นนั่นนี่นะนาน นะครับ ขยับน็อตหน่อยนะ จริงไอ้เรดดอทนี่ไม่ต้องสอนนะมั้ง ราคาอยากรู้ราคา ท้ายคลิปนะครับราคาท้ายคลิป เดี๋ยวลงไว้ให้ราคารายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวลงให้ทีเดียวเลยรอบเดียวดอกเดียวเลย red dot นะครับเปิดปิดด้านหลัง นะ low high นะครับด้านหลังนะ ปรับซ้ายขวาด้านข้างปรับบนล่างด้านบน โคตรแจ่ม ขึ้นสายตรงนี้ง้างไปให้สุดนะครับ ง้างไปให้สุดนะ ตบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปลด safe โดยการดันไปข้างหน้า เห็นไหมดู safe นี่นะถ้ามันถอยอย่างนี้มันจะขึ้นอัตโนมัติเลย safe เนี่ยจะเป็นอย่างนี้เวลาเราขึ้นลูกทุกครั้ง ดันไปข้างหน้า พร้อมยิงนะครับ ราง Picatinny บนล่างซ้ายขวามาให้พร้อม ขาจับใส่ได้เลยนะครับถ้าจะจับตรงนี้ผมไม่ใส่ให้ดูแล้วใส่อันนี้ไม่เป็นก็ไม่ต้องเล่นนะ มาดูสายนี่ดีกว่า ปัดท่อ เกี่ยวตรงไหนเนี่ย เป็นไงครับ แจมแจม เฟี้ยวฟ้าวมาก ปาดเปรียวเฟี้ยวฟ้าว แล้วก็ขอบคุณนะครับที่สนใจ เป็นไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะครับที่ยังไม่ได้ลงยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ลงนะ สาย EK Archery ของแท้นะ ยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ลงค่อยๆทยอยลงไปนะครับเพราะว่าของมันเยอะจริงๆแต่เวลาพ่อค้ามันน้อย นี่ก็ใกล้จะหยุดปีใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ ทุกตัวที่ลงมีขาย ของอยู่ในไทย อยู่ที่บ้านผมในไทยนี่แหละนะ วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม ปี 64 ของอยู่ตรงนี้ เหลืออยู่ 5 ตัว นะครับ ทุกตัวที่ลงมีอยู่ในไทยนะครับยกเว้น ท่านทักมาวันที่ของหมดก็ต้องรอนะครับไม่รับมัดจำไม่รับโอนเงินล่วงหน้า ของอยู่ในไทยแล้วเท่านั้นถึงขาย นะ โอเคอย่าลืมกดดูตรง รายละเอียดคลิปนะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆความเร็วความแรงของแถมของต่างๆอยู่ตรงนั้นนะครับ Line ID พ่อค้า 0860809669 นะครับ แอดมาได้เลย นะราคาเดี๋ยวลงไว้ให้ ขอบคุณมากสวัสดีครับ